เล็กเอาใจสายประหยัดงบนะคะ สายขับมันอีกแล้วเด้อ
เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเอิญเอิญรถซิ่งจ้า
สวัสดีค่ะวายนะคะ
ตอนนี้อยู่กับรถรุ่นอะไรจ้าพี่วายจ๋า
Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด จ้า
เปิดราขายไปเลยจ้า
สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
หกได้เลยพันอยู่ที่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หลังจากนั้นล่ะ
ห้าพันสามร้อย บาทจ้า
โอ้โห ไปดูเลยกันเลยครับผม
อ๋อสีน้ำเงินสวยๆ แบบนี้นะคะลูกค้าเออ
ตาไฟก็ปูดๆแบบนี้
ใช่ใสๆนะคะ รถสไตล์อาราเล่นะจ๊ะ
เออ มันเป็นดีไซน์นะจ๊ะ
เออ นะคะ อ่ะ ลูกค้าอะไรที่แหว่งหายไปนะคะ เดี๋ยวเราใส่ให้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะ
ครับผม แม็กติดรถมาไม่ชอบเปลี่ยนให้สามลายไม่ว่าจะเป็น
สามราย ที่แปดไอสามตัวที่สามเจ็ดจ้า
ฟรี ฟรี ฟรีจ้า
อ่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะ ลูกค้า
ความพิเศษ
อ่ะ
ความพิเศษ
กด แล้วก็เหยียบ
ตึ๊ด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 
อ่า มาอยู่ที่ หกหมื่น นะคะ ลูกค้าฟังก์ชันวิทยุนะจ๊ะ เกียร์ธรรมดานะคะ แอร์แบ็กสองลูกเบาะผ้ากระจกปรับข้างมองข้างระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ
ตากล้องตกใจอะไรวะ
เม็ดอา เม็ดอาคมชัด
กระจกนี่ระบบไฟฟ้ามันเลย อ่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากซื้ออยากจับอยากจองฝากช่องทางหน่อยเด้อ
เบอร์โทรยิงไลน์นะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยจ้า
อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
บริการทำสัญญาถึงที่
ส่งร้อยฟรีถึงบ้าน
รับรถแน่นอน
เดี๋ยว เอส อาร์ Auto Group